พระโอวาทพระโพธิสัตว์กวนอิมเมตตา ประชุมธรรมชั้นฟื้นฟูพุทธจิตธรรมยาน วันอาทิตย์ที่ เก้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ณ พุทธสถานจิ้นเอิน อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง เวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบสามนาฬิกาสองนาที องค์การธรรมมีมาแต่โบราณ ดำเนินงานจากฟ้าลงสู่คน เพื่อฉุดช่วยเวไนยทุกผู้คน อย่าลุ่มหลงตกสู่อเวจี เราคือพระโพธิสัตว์กวนอิม รับบัญชาจากพระอนุตตรธรรมมารดา เข้าสู่พุทธวิหาร แฝงกายกตัญชลี องค์ผู้มีแล้ว ถามเมธีทั้งหลายเป็นเช่นไรบ้าง ด้วยอำนาจแห่งคุณฟ้าปรกโปรดมา ด้วยบุญญาบรรพชนตนได้สั่งสม มีโอกาสได้เข้ามาสู่สถานธรรม ต้องรู้นำโอกาสงามตั้งใจจริง อย่าปล่อยให้โอกาสงามหลุดลอยไป ต้องร้อยใจร้อยจิตมาเป็นหนึ่ง สามัคคีร่วมมือพร้อมคะนึง ต้องนึกถึงความมุ่งมั่นความตั้งใจ ใจเมธีหนักหน่วงไว้ทุกเวลา ตรวจจิตตราของตนบริสุทธิ์ใส ฝุ่นใครใดอย่าให้เปลอะให้เปื้อนใจ ทุกคลาไซหมั่นเช็ดถูให้สะอาด ใจไม่หลงไม่ยึดติดสิ่งมัวเมา ใจและตัวต้องสอดคล้องบำเพ็ญจริง สิ่งภายนอกทำลุ่มหลงตกไปจริง ไม่ยึดสิ่งจิตภายในมาเป็นนาย เมธีนั้นมีภาระอันสำคัญ ต้องรู้มั่นย้ำเตือนปณิธาน ย้อนส่องสำนึกผิดรู้ตรวจทาน ฟ้าประทานพรคุณใดแก่เราบ้าง สำนึกรู้อยู่ในใจทุกวันคืน ได้มายืนอยู่บนโลกฉุดช่วยคน ใช่เรื่องง่ายกระทำควรเร่งฟื้น รู้จุดยืนการเกิดมาเพราะเหตุใด อย่าทำตัวเหลวไหลผ่านไปวัน เป็นเช่นนั้นตนเองจะเสียใจ มีโอกาสได้กลับคืนใช่ง่ายดาย หากเสียไปรออีกนานจะได้พบ แสนกว่าปีโอกาสเช่นนี้จะมีสักครา ปล่อยวาจาออกมาแล้วกระทำให้ได้ เป็นผู้บำเพ็ญในยุคท้ายต้องรักษาไว้ ตำแหน่งฐานะใดเราเลือกไว้ในโลกา เราขอเตือนราชเมธีทำหน้าที่ ต้องมีสติคิดให้ดีทุกการกระทำ ห้วงคิดใดไม่เหมาะสมอย่าได้กระทำ ต้องรู้นำทำแบบอย่างอริยเมธี กราบลา องค์มารดา พระโอวาทพระโพธิสัตว์กวนอิมเมตตา